สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม ผลงานลูกของไทยไฟท์ ที เอฟ เก้าเก้าทับห้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับ ผลงานลูกของไทยไฟท์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเกิดวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้อายุได้ สอง เดือนกับอีก เก้า วันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมพามาชมตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ ลักษณะการส่งลูกของตัวนี้นะครับ จุดแรกก็คือสีนะครับ สีได้นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ข้อขาก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับ ข้อของผมนะครับ ให้ดูบั้นท้ายนะครับสำหรับ ลูกของไทยไฟท์นะครับ และอีกสองตัวนี้คือผลงานของลูกจิมมี่นะครับ นี่ครับให้ดูหน้าตาครับ หน้าตาสวยสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ที่ผมเลี้ยงมานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตั้งแต่เกิดนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผสมกับ แม่พันธุ์พื้นฐานนะครับ เป็นแม่พันธุ์ไทยใหญ่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อายุได้สองเดือนกับอีกเก้าวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแม่ของเขาครับ นี่ครับ แม่ของเขาก็คือตัวนี้นะครับ เป็นแม่ไทยใหญ่นะครับ ติด บาร์มันมานะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ แล้วก็ จ่ายลูกมาแบบนี้นะครับเป็นเพศเมีย ตอนนี้อายุได้สองเดือน กับอีกเก้าวัน สำหรับ บางคนสงสัยนะครับสำหรับ การส่งลูกนะครับ พ่อเดียวกันนะครับทำไมส่งลูกออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เหตุผลหลักๆก็คือที่ผม ได้สังเกตดูนะครับ การส่งลูกนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์นะครับ จะขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ บางตัวแม่พันธุ์สวยนะครับแต่ส่งลูกออกมา ไม่ดีนะครับ บางตัวแม่พันธุ์ไม่สวยก็ส่งลูกออกมาดีนะครับแล้วแต่แม่พันธุ์แต่ละตัวนะครับ แม่พันธุ์แต่ละตัวจะส่งลูกมาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อายุได้หนึ่งเดือนครับสำหรับลูกของจิมมี่ นะครับอย่างเช่นสองตัวนี้นะครับห่างกัน ไม่ถึงสิบห้าวันนะครับ เป็นลูกของจิมมี่เหมือนกันนะครับแต่ แม่พันธุ์คนละตัวนะครับ นะครับมาให้ชมกันอีกรอบนะครับสำหรับ ลูกของไทยไฟท์ ที เอฟ เก้าเก้าทับห้าเจ็ด นะครับ สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์ อยู่นะครับนี่ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับ พ่อพันธุ์ไทยไฟท์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ ตัวนี้ ลักษณะเด่นก็คือ สีนะครับ แล้วก็ ข้อขาที่ใหญ่นะครับถึงจะเป็นเพศเมียนะครับ ให้ดูข้อขาครับ แล้วก็หน้าตานะครับสวย แผ่นหลังก็เริ่มมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผม ได้ทำเขา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำเขาตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนกว่านะครับ สำหรับข้อของผมนะครับจะทำเขาเฉพาะเพศเมียนะครับ ส่วนเพศผู้จะจำหน่ายออกไปทั้งหมดนะครับจะไม่เก็บไว้นะครับ นี่คือทายาท ไทยไฟท์นะครับ มาให้เกษตรกร รับชมนะครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่สนใจพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ นี่ครับรอยทำเขาก็ยังอยู่นะครับ ให้ดูหน้าตาอีกรอบนะครับ หน้าตาสวยครับตัวนี้ หนัง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูข้อขาครับ ตอนนี้อายุได้สองเดือนนะครับ ยังไม่หย่านมครับ สำหรับ วัวที่ สำหรับจะให้ดูวัวอีกทีนะครับให้ดูตอนหย่านมนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนะครับเนื้อหนังจะมาเต็มนะครับ ตอนนี้อายุได้สองเดือนครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับลูก ไทยไฟท์ ที เอฟ เก้าเก้าทับห้าเจ็ด นะครับ นะครับแม่ของเขา ดูครับ วัวอายุสองเดือน สูงเกือบเท่าแม่นะครับ ความสูงน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ สำหรับลูกตัวนี้ เดี๋ยว ผมจะอัปเดต ตัวนี้ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกของไทยไฟท์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ